ต่าย ชุติมาโพสต์ภาพท้องโต ชาวเน็ตตกใจไปท้องตอนไหน ชาวเน็ตตกใจ ต่าย ชุติมาโพสต์ภาพท้องโต แห่สงสัยไปท้องตอนไหนกับใคร ก่อนอ่านแคปชั่นดีๆถึงกับร้องอ๋อ เรียกว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจกันยกใหญ่ เมื่อจู่ๆต่าย ชุติมา ก็ออกมาโพสต์รูปภาพท้องโต จนชาวเน็ตหลายคนงงมากว่าไปท้องตอนไหน เกิดอะไรขึ้น แต่พอมาอ่านดูแคปชั่น Club Friday The Series เชิญรับชมค่ะ ถึงเข้าใจว่านี่คือบทบาทในซีรีส์จาก Club Friday ที่เธอได้รับนั่นเอง ในขณะที่คอมเมนต์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตกใจมาก นึกว่าสาวต่ายท้องจริงๆ เพราะแต่งเหมือนมาก ถ้ามองผ่านๆแบบไม่อ่านแคปชั่น คงมีตกใจเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะออกมา